การกลับมา return ของเมทัลไนท์ SSR บวก ตัวละครที่สามารถ stun ได้ แบบเต็มระบบ และสามารถกัน damage กัดกร่อนได้ มีเหรอ ตัวบัคเซิร์ฟเวอร์ 555 อย่างจานน็อตจะไม่จัด เจอกันพรุ่งนี้ ไป ก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเต๋าเชนะครับผม วันนี้เราอยู่กันที่ ID ของจานน็อตตัวบั๊กตัวเดียวตัวเดิมแห่งเซิร์ฟเวอร์ 555 ตลอดไปนะครับผมนะ ก่อนไปรับชมคลิปต่อทุกคนนะ วันนี้ผมจะลงไป 2 คลิปนะครับผมจะมีเป็นซีรีส์ตำราสายฟรีนะครับผมในเซิร์ฟเวอร์ 561 นะทุกคนนะสำหรับใครกำลังมองหา ID เซิร์ฟเวอร์ 561 เป็น ID ดองนะครับผมสามารถทัก Facebook ผมมาได้นี่ครับผมหรือไปซื้อในเว็บผมได้นะครับผมแล้วก็ตอนนี้ผมได้ลง ID จำนวนมากในเว็บนะทุกคนนะมี ID สายฟรีแบบเยอะมากๆนะในเว็บนะครับผมราคาแบบจับต้องได้ทุกคนผมก็ขึ้นรูปไปดูนี่นะครับผมแล้วก็สำหรับกล่องสุ่มเซิร์ฟเวอร์ 540 เลยทุกคนนะเราได้มีผู้โชคดีแล้วนะครับผมขึ้นรูปผู้โชคดีให้ดูนี่นะครับผมผู้โชคดีทุกคนนะก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่สนับสนุนกิจกรรมกล่องสุ่ม 540 ID สายฟรีของผมกันด้วยนะครับผมนะก่อนไปรับชมคลิปต่อทุกคนนะสำหรับใครกำลังมองหาเว็บซื้อขายรหัสเกม One Punch Man The Strongest เว็บสุ่ม ID เกม One Punch Man The Strongest ผมขอฝากเว็บของผมในอ้อมอกอ้อมใจของทุกๆคนกันหน่อยนะครับผมไปดูกันเลยไป
สำหรับใครที่กำลังมองหาเว็บซื้อขายรหัสเกม One Punch Man The Strongest เว็บสุ่มรหัสเกม One Punch Man The Strongest หรือจะเป็นเกม RoV หรือเกม Roblox ทุกคนก็สามารถมาดูกันที่เว็บ TCT Shop ของผมได้เลยครับผมใครยังไม่มีสมาชิกก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้ครับผมและกรอกเป็นชื่อผู้ใช้ครับผมแล้วก็รหัสนะทุกคนนะสำหรับใครที่กรอกสมัครเสร็จแล้วผมกดที่เข้าสู่ระบบครับผมแล้วก็นำชื่อผู้ใช้กับ password มากรอกครับผมแล้วกดเข้าสู่ระบบได้เลยทุกคนอ่านคำเตือนทุกคนกล่องสุ่มเว็บผมมันมีเกลือนะครับผมต้องบอกนะก่อนสุ่มควรเข้าวัดไหว้พระก่อนนะครับผมซึ่งตอนนี้ของที่ผมลงในเว็บก็มีกล่องสุ่มนะผมแล้วก็มี ID ดองตั๋วเซิร์ฟเวอร์ล่าสุดนะทุกคนซึ่งจะมีของมาเติมเรื่อยๆนะครับผมต้องรอก่อนนะทุกคนเว็บเพิ่งทำเสร็จครับผมอันนี้ก็เป็นกล่องสุ่มนะทุกคนมี2ระดับนะตอนนี้เป็นกล่องสุ่มระดับโกกับกล่องสุ่มระดับแพลตินัมนะทุกคนกล่องสุ่มระดับโกราคาเริ่มต้น10บาทนะผม10บาทเท่านั้นทุกคนของเราในกล่องก็มีดังนี้ทุกคนไปสามารถไปดูกันได้ผมใครไม่ทันกด pause หยุดได้ผมส่วนของเราระดับแพลตินัมครับทุกคน25บาททุกคนของมันก็เวอร์ต่างกันนะครับผมมีทั้งหมดของเราแบบรวมๆแพงมากทุกคนนะเป็นการสุ่มนะครับผมบอกเลยและอันนี้คือ ID ดองตั๋วเซิร์ฟเวอร์ล่าสุดนะทุกคนคือ ID 15บาทนะสามารถไปเปิดได้เกมวงเกวินราคา800 900ขายกันได้ทุกคนนี่คุ้มมากๆนะครับผมและสำหรับใครอยากได้โค้ดฟรีก็กดที่ช่องทางการติดต่อผมมันจะเด้งมาที่ Facebook ผมนะ ทักมาขอโค้ดก็ได้ผมจำกัด1บัญชีต่อ1โค้ดนะผมสำหรับท่านได้โค้ดแล้วก็กดที่เติมเงินนะผมแล้วกดที่กรอกโค้ดนะทุกคนก็ควรสุ่มอย่างระมัดระวังนะครับผมไปแล้ว
โอเคครับผมก็เป็นประมาณนี้ทุกคนนะสำหรับเว็บของผมนะทุกคนนะก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกๆคนกันด้วยผมถ้ายอด user ถึง 2,000 user เมื่อไหร่ทุกคนนะจะมีการแจกโค้ดกลับมาแน่นอนนะครับผม มาทุกคนมาอัปเดตครับผมมาดูในกระเป๋าเลย อุ้ยกระเป๋าไม่มีแบงค์ทุกคนไม่มีแบงค์ก็แย่ครับผมนี่ โอ้โหคือเติมแบงค์ไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะทุกคนนะแต่คือเมื่อวานผมไม่ได้ทำคลิปนะครับผมก็คือ 1,200 กว่าแบงค์อะทุกคนตอนนี้เหลือ899แบงค์อะคือวันนี้จาน็อตฝากผมเคลียร์ quest นะเพราะว่า จาน็อตไม่อยากเข้ามาเล่นเองครับผมเพราะว่าจาน็อตกลัวว่าจาน็อตเข้ามาเล่นเองแล้วแบงค์มันจะหมดก่อนเมทัลไนท์ SR จะเข้านะครับทุกคนก็น่าจะพอรู้กันนะครับผมว่า จาน็อตใช้แบงค์แบบว่า no ego นะครับผมคือเติมมาเท่าไหร่ก็คือไม่เกินวันหนึ่งไม่เกิน2วันก็หมดนะของสำหรับจานน็อตนะทุกคนนะอันนี้คือแบงค์ที่จานน็อตเตรียมมาให้กับเมทัลไนท์นะครับผมก็จะเข้าในวันพรุ่งนี้นะผมเป็นวันที่15นะครับผมมาทุกคนวันนี้ก็มีศึกดวลในเซิร์ฟเวอร์555ไม่รู้สัปดาห์ที่ไหนนะสัปดาห์ที่3ป่ะน่าจะสัปดาห์ที่3หรือสัปดาห์ที่4ผมก็ไม่มั่นใจนะทุกคนนะสัปดาห์ที่3มั้งมาดูกันว่าจานน็อตจะได้อยู่ฝั่งไหนนะครับผม เปิดไปแล้วผมบรึบโอ้โหปีศาจอีกแล้วครับผม อยากไปลงฮีโร่บ้างจังจานน็อตบอกปีศาจทุกคนนะครั้งที่แล้วก็พลาดแชมป์มาครับผมเสียดายมากๆนะทุกคนนะครั้งนี้จะเป็นยังไงก็ต้องรอติดตามกันในคลิปต่อไปนะครับผมมาก็เลยไปรับชมคลิปต่อทุกคนขอแจกโค้ดเซิร์ฟเวอร์561นะครับผมโค้ดแรกครับผมเป็น OPM Go นะครับผม โอเคใช้ไปแล้วผมต่อไปเป็น OPM UR10 นะครับผมโค้ดที่ไปใช้ในเซิร์ฟเวอร์561นะครับผมก็คือใช้ไปแล้วนะครับผมทุกคนนะ2โค้ดนี้ผมก็จะเน้นใช้ในเซิร์ฟเวอร์561เป็นหลักนะครับผม ก็เป็นประมาณนี้ทุกคนนะเดี๋ยวเราไปซัดลาประลองกันก่อนดีกว่าลาเชนเขาคอมเมนต์มาเมื่อวานว่าอะไรว่า ผมปลดตัวแล้วพี่ก็ทำอะไรผมไม่ได้หรอก จริงเหรอครับลาเชนจัดกับน้องบาลิโมรุก่อนเลยครับผม ลุยมาทักทายลามประลองกันบ้างทุกคนเหงาเหงาไง ไม่ทักทายลามประลองครับผมก็จัดเป็นทัตสึมากิ15ไปแล้วกันวะ15ครับผมเอ็น25นะครับทัตสึมากิบวกซอมบี้แมนครับผม25 vs ท็อปเซิร์ฟครับผมแล้วก็เลื่อนหินทำลายฟ้าฟุตเคยเคียเตะ16ล้าน damage ครับผมแล้วก็ฟูยูโคดาซัดกลับไปครับผม จะโหขนาดจะไม่มีเมทัลไนท์น่ะยังไม่มีคนไหวกับจานน็อตและถ้าจานน็อตมีเมทัลไนท์ผมบอกเลยนะว่าคนในเซิร์ฟเวอร์5ไม่ต้องออก skill ครับผม ไม่ต้องออก skill ทุกคนผมบอกนะดูดิโอ้โห ฟูยูโคดาชิทุกคน2-5อย่างงี้ครับผม2-5มีอยู่จริงนะทุกคนนะเมื่อวานใครดูคลิป1-6ไปก็สามารถมาดูกันได้ผมคลิปนี้ก็เป็น2-6เหมือนเดิมครับผม แค่เพิ่มซอมบี้แมนตัววัด speed ขึ้นมาให้มันเปิดไวอ่ะทุกคน ให้มันพอออกได้ออกนะ ฟูยูไคเคียเตะผมดูเม็ดเจมที่เพิ่มมาสิทุกคน ฟูยูโคดาชิโอ้โห ซอมบี้แมนของริมารุลุกขึ้นมาผมแล้วก็ซอมบี้แมนของจานน้อยผม buff ความเร็วเข้าสู่ turn ที่2ครับผม แล้วก็ระเบิดไปผมแล้วก็ฟุยไข่เคียเตะ บึ้ม2,400,000 damage ครับผมแล้วฟูยูโคดาชิ เรียบร้อยผม turn ที่2น้องบาสแชมป์ฝั่งฮีโร่ก็ได้ร่วงไปแล้วผมสำหรับน้องบาสทุกคนนะต่อไปลาเชนคุงละกันทุกคนนะ ปลดตัวในอันดับนะครับผมแต่ลานประลองไม่ปลดตัวก็เท่านั้นนะลาเชนคุงก็จัดสวนองุ่นให้ลาเชนไปเลยละกันคลิปนี้ <laughs> หยอกเลยนะผมหยอกเลยเดี๋ยวไปตีให้ครบทุกคนนะทุกคนนะลาเชนดูดิโอ้โหทีม meta จัดนะทุกคนนะแต่จัดมาเปิดก่อนครับผมโอ้โหจังหวะนี้ผมแล้วก็ฟูยุคะเฮียเตะ บึ้มโอ้โห7 ล้านนะผม แล้วก็ฟูยุโคเดชิ จังหวะนี้ไม่ บอกเลยว่าแรงจัดๆนะผม King Engine บล็อกลูกไฟครับผมแล้วก็มีการอัปเดตเข้ามาใหม่ทุกคนนะเห็นเขาบอกว่าปู่บอมจะเข้าในตู้ตั๋ว แดงนะครับผมก็ดองตั๋วแดงกันเอาไว้นะทุกคนนะเอ้ยไม่ใช่เป็น rate up ปู่บอมนะผมในตู้ตั๋วแดงนะก็คือการันตีก็คือ180ใบครับผมก็ ใครมีตั๋วแดงก็ดองกันเอาไว้นะครับผมจะเข้าวันที่25นี้นะครับผม ก็ดองกันไว้นะทุกคนนะมันเป็นตัวคอที่โหดมากๆนะผมสำหรับปู่บอมนะทุกคนนะ ฟูยุโคเดชิโอ้โหพี่ดำยังยืนได้อยู่ครับผมสำหรับพี่ดำของราเชนนะครับทุกคน แล้วก็ได้สวนครับผมจะลัวอร่อยโอ้โห17 ล้านทุกคน แผงหน้าของจานน็อตหายไปหมดเลยครับผมเอาแล้วผมเข้าสู่ turn ที่2ครับผม buff ความเร็วอย่างต่อเนื่องผมบึ้มมาผม330,000 damage ครับผมแล้วฟูยุไคเฮียแต่ ปิดเกมไหม ฟูยูโคดาชิโอ้โหเรียบร้อย เม็ด gem ที่เห็นนะครับผมหายไปแบบ หายผมบอกเลยว่าหายทุกคนนะต่อไปผมเป็นคุณปอนกู๊ดบอยครับผมหัวกิวนีโอนะผมก็เป็นกิวคนไทยเหมือนกันนะทุกคนนะเป็นกิวคนไทย ที่ตึงเหมือนกันนะครับผมกิวนี้ทุกคนนะ คุณปอนก็ตึงพอสมควรนะทุกคนนะมาเราเปิดก่อนอยู่แล้วครับผมเปิดก่อนมันได้เปรียบแล้วทุกคนนะเปิดไปก่อนแล้วผม6 ล้าน6 6 ล้าน2แสน damage ครับผมแล้วฟูยูคอยเฮียเตะคุณปอนก็น่าจะเป็นทัตสึมากิ part 2เหมือนกันนะผมน่าจะเหมือนน้องบาสลิมูรุนะครับผมโอ้โหฟูยูโคดาชิ34 ล้าน โอ้โห โอ้โห ผมทำได้แค่อู้หูทุกคน ทัตสึมากิของคุณปอนหายไปเลยครับผม ฟุยไข่เคียเตะผมหรือโอ้โห หายไวมาก เดี๋ยวผมพาไปดูของทัตสึมากิจานน็อตกันนะทุกคนนะอ่ะต่อไปเป็นคารุมะนะครับผมหัวกิว55ตลอดไป เขาบอกว่ากิวนี้ตึงครับผมไหนขอดูหัวกิวหน่อยดิว่าจะตึงแค่ไหนครับผมโอ้โหหัวกิวคือตัวแน่นๆนะทุกคนนะ เฮ้ยคารุมะตัวแน่นจัด เปิดไปก่อนอยู่แล้วครับผมจังหวะนี้ผม2,200,000 damage ครับผมแล้วฟูยูไกเฮียไป9,800,000 damage ผมแล้วฟูยูโคจะชีโอ้โห ทัตสึมากิยังติดไม่ย่อท้ออยู่ครับผมแล้วก็ซุปเปอร์ดาชายติดไม่ย่อท้อเหมือนกันทุกคนบล็อกลูกไฟครับผม แล้วฟูยูไคเฮียเตะไปผมจังหวะนี้ปูบอมล่วงไปผมแล้วฟูยูโคดาชิ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับผมโอเคโลอมตะกลับมาแล้วครับผมแล้วก็ฟูยูไคเฮียเตะปิดงานไหมทัตสึมากิร่วงไหมผมเหลือแต่ซุปเปอร์ดาร์คชายตัวเดียวครับผมฟูยูโคดาชิติดไม่ย่อท้ออยู่ครับผม ซุปเปอร์ดาร์คชายได้ออกไหมทุกคนติด stun ต่อครับผม แล้วก็ไม่ได้ออกทุกคนอย่างนี้ไม่ได้ออก skill นะ Super Dark Shine ของคารุมะนะครับผม โดนไปสนามแรงบิดเรียบร้อยครับผม คารุมะ X Oil นะผม มาหาอีกคนนึงแล้วกันนะเป็น PM OPM นะครับผมเป็น ตัวบัคอีกคนนึงในเซิร์ฟเวอร์55ในกิลของ55ตลอดไปผมโอ้โหมีทัตสึมากิ UI ครับทุกคน เราก็เปิดก่อนอยู่แล้วอะครับผมเปิดไปดีครับผมจังหวะนี้บึ้มไปผม5,300,000 damage ครับผมแล้วก็ฟูยูไค
不愉快消えて。
เขียเตะโอ้โห12 ล้าน damage ผมอีกายังยืนได้ยังไงเนี่ย
地獄嵐。
บึ้มไปผมอีก3,400,000นะผมอีการะเบิดแน่นอนอยู่แล้วผม คิงบรึบบล็อกลูกไฟไปครับผมแล้วก็ฟูยูไค
不愉快消えて。
ขี่เตะครับผม ฟูยูโคยเดขี่เรียบร้อยครับผม
地獄嵐。
PM OPM นะผม ก็แตกไปที่เรียบร้อยนะผมมาทุกคน มาดูกันครับผมมาดูกันอันดับพลังจานน็อตตอนนี้ถ้าใครได้ดูใน stream ทุกคนนะตอนนี้โอ้โห อันดับพลังจานน็อตไม่เท่าไหร่ทุกคนอันดับพลังจานน็อต6,100,000นะผมแต่ดูคนนี้ผมคุณชาลูกิจครับผมคนนี้ก็คือ เป็นหนึ่งในสายฟรีที่อยู่ในโปรเจกต์ตำราสายฟรีของช่องเต๋าเชทุกคนนะใครอยากเต็งแบบนี้นะครับผมก็สามารถไปติดตามที่ช่องเต๋าเชได้นะทุกคนนะเป็นซีรีส์ตำราสายฟรีลงคลิปวันนี้เหมือนกันครับผมน่าจะต่อจากคลิปนี้นะครับผมผ่านด่านจานน็อตอยู่ที่3ผมตัวละครสุดเก่งอยู่ที่1นะครับผมโอ้ดูดิทัตสึมากิจานน็อตจะ2 ล้านแล้วทุกคนดูของโอ้โหโจมตีเปอร์เซ็นต์โจมตีเปอร์เซ็นต์โจมตีเปอร์เซ็นต์ คือตึงไม่ไหวผมแล้วกิวเราอยู่ที่อันดับที่1แล้วนะครับผมกลับมานะเพราะเราเปิดพลังกันนะทุกคนนะคือเรากักพลังมาหลายรอบแล้วผมก็คือพอเปิดพลังกันก็ จะอันดับประมาณนี้แหละครับผม ก็เป็นประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปใน ID ของจานน็อตทุกคนนะกลยุทธ์ก็อ่ะผมพามาดูนะ ไอ้กลยุทธ์ผมเคยสอนไปแล้วทุกคนนะเดี๋ยวจะสอนแบบละเอียดให้มากกว่านี้นะผมรอสักคลิปนึงนะทุกคนนะเดี๋ยวจะกลับมาสอนให้ละเอียดกว่านี้นะครับผม ก็เป็นประมาณนี้ทุกคนนะสำหรับคลิปใน ID ของจานน็อตวันนี้ผมรอเจอกันเมทัลไนท์ในวันพรุ่งนี้นะผมนะสำหรับใครชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกันกดไลค์กด subscribe ให้ช่องเต่าเชกันด้วยนะครับผมนะทะยานสู่ 7,000 sub นะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆนะผมที่รับชมจนจบผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ